โอ้มื้อนี้ ว่าสิเป็กบักสี่สิบ ใส่ให้เด็กน้อยไปซื้อหนังมาจี้แก้มนี่ ว้ามือมานานแท้น้อไปใส่มันวะ
ได้แล้วพี่เอียพี่ซื้อมาแล้ว
โอ้ได้แล้วบ่มามามา
ได้แล้วได้แล้ว
มา จี้หนังแก้มมันเบิ่งด้วย
ใส่ตัวนี้แหละ
อุปโท โอ้
เป็นยังอีก
อีหยังวะ
เป็นยังอีก ใส่หลายเฮ
โอ้อันนี้ หนังสงคราม ปะโท หนังอันนั้นก็มีโอ้ อันนี้หนังตลกโอ้อีหยังนอกินได้บ่นี่
โอ้ยเขาก็เว้าเล่นซื้อละเขาพี่ของแท้
บ่โอ้ว่าหนังอันนี้มันสิกินได้วะ
เออ
หนังสงคราม
ใส่หลายหุ่นเนาะ
หนังสงครามไปยิงกันอยู่ในท้องกูพุ่นแล้ว โอ้
ใส่คนหลายพูด
เอออันนี้หนัง หนังเข้มของแท้นี่ บ้า ได้เวลาเสกหนังเขาทองแล้วบาดนี่
เมียนบ่วันนี้
แกม